สวัสดีค่ะ วันนี้น้องฟางจะพาทุกคนมาทำเค้กส้มหน้านิ่มกันค่ะ สูตรนี้นะคะ เนื้อเค้กนุ่มมากเลยค่ะ วิธีทำแบบง่ายๆเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีทำกันเลยนะคะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจน้องฟางด้วยนะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาเริ่มทำตัวเค้กชิฟฟ่อนกันก่อนค่ะ โดยจะใช้ไข่แดงทั้งหมด สาม ฟองนะคะ เทลงไปเลย ตามด้วยน้ำตาลทราย สี่สิบ กรัม จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันจนน้ำตาลของเราละลายเลยนะคะ หลังจากที่เราตีไข่กับน้ำตาลแล้วนะคะ จากนั้นใช้น้ำเปล่า สามสิบ กรัม เทลงไปเลยจ้า ตามด้วยน้ำส้มสูตรเข้มข้น หนึ่ง ช้อนชา เทลงไปเลย ถ้าใครมีกลิ่นส้มนะคะ ก็สามารถใช้แทนได้นะคะ ไม่ต้องเพิ่มน้ำเปล่านะคะตามด้วยกลิ่นวานิลา หนึ่งส่วนสอง ช้อนชาค่ะ น้ำมันรำข้าว สามสิบ กรัม เทลงไปเลย จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ พอเราคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นน้องฟางจะนำแป้งเค้ก แปดสิบ กรัม และผงฟู หนึ่งส่วนสอง ช้อนชาร่อนลงไปพร้อมกันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ วันนี้นะคะน้องฟางก็มีวิธีอบทั้งสองแบบเลยนะคะ ทั้งหม้อทอดไร้น้ำมันแล้วก็เตาอบนะคะ ในระหว่างนี้ก็อย่าลืมวอร์มหม้อทอดไร้น้ำมันและเตาอบด้วยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็นำไปพักไว้ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปตีเมอแรงกันเลยนะคะ โดยน้องฟางจะใช้ไข่ขาวทั้งหมด สาม ฟองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ น้องฟางจะตีให้ขึ้นฟองเล็กน้อย จากนั้นก็นำครีมออฟอาทาท่า หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา เทลงไปได้เลย จากนั้นก็ตีให้ขึ้นฟูเลยค่ะ พอตีได้ฟองประมาณนี้แล้วนะคะ จากนั้นน้องฟางจะนำน้ำตาลทราย หกสิบ กรัม ค่อยๆแบ่งเทลงไป สาม รอบค่ะ พอเราเทน้ำตาลครบ สาม รอบแล้วนะคะ จากนั้นก็ตีไข่ขาวของเราไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าจะตั้งยอดอ่อนๆได้ประมาณนี้นะคะ ถ้ายังไม่ได้ยอดตามในคลิปนะคะ ให้ตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ยอดประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปน้องฟางจะนำตัวไข่ขาวนะคะ ไปผสมกับตัวแป้งเค้ก หนึ่งส่วนสี่ก่อนนะคะ จากนั้นก็ตะล่อมตะล่อมค่อยส่วนผสมเข้ากันเลยค่ะ ตะล่อมเบาๆนะคะ พอเราค่อยๆตะล่อมจนเป็นเนื้อสีเดียวกันแบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำไปผสมกับตัวเมอแรงเลยค่ะ คำเตือนนะคะ ต้องค่อยๆตะล่อมตะล่อมให้เข้ากันนะคะ ถ้าเพื่อนๆตะล่อมแบบรุนแรงก็อาจจะทำให้เค้กของเราไม่ฟูแล้วก็ไม่นุ่มด้วยค่ะ ค่อยๆตะล่อมแป้งเค้กไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งของเราเป็นสีเดียวกันแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปจากนั้นก็นำไปใส่ถ้วยฟอยล์ได้เลยนะคะ น้องฟางจะไม่ใส่เต็มนะคะ ใส่แค่ประมาณครึ่งหนึ่งของฟอยล์ก็พอแล้วค่ะ เพราะเราจะเว้นไว้ใส่ซอสส้มหน้านิ่มของเราด้วยนะคะ สำหรับพิกัดตัวฟอยล์หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะคะ น้องฟางทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถกดแล้วก็ไปดูได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็เตรียมเข้าอบได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็เรียงในหม้อทอดไร้น้ำมันของเราได้เลยค่ะ น้องฟางจะเคาะตัวแป้งเค้กเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ไปเรียงในหม้อทอดได้เลย วันนี้นะคะน้องฟางใช้หม้อทอดไร้น้ำมันของ Ultima Cosa ค่ะ ตัวตะแกรงของเขามีความกว้างใหญ่มากเลยนะคะ สามารถอบตัวแป้งเค้กได้เยอะมากเลยค่ะ ฟางจะใช้อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศาเวลาทั้งหมด ยี่สิบ นาทีนะคะ ส่วนเตาอบนะคะ น้องฟางใช้อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเวลา สิบห้า นาทีค่ะ แล้วแต่อุณหภูมิแล้วแต่เตาอบของแต่ละคนด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็นำตัวแป้งเค้กของเรานะคะ ไปพักให้หายร้อนก่อนนะคะ ตาดา วิธีเช็คนะคะว่าแป้งเค้กของเราจะสุกไหมให้ใช้ไม้แหลมนะคะ จิ้มลงไปตรงกลางเค้กนะคะ ถ้าไม่มีเศษแป้งเค้กขึ้นมาประมาณนี้นะคะ ก็แปลว่าใช้ได้แล้วค่ะ ถ้ายังมีเศษเนื้อเค้กที่มันเป็นของเหลวนะคะ ติดขึ้นมาอยู่ให้อบต่อจนกว่าจะสุกเลยนะคะ ระหว่างที่รอแป้งเค้กของเราเย็นนะคะ เดี๋ยวเราไปทำซอสส้มกันเลย ขั้นตอนการทำซอสส้มหน้านิ่มนะคะ อย่างแรกเลยใช้น้ำเปล่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม ตามด้วยน้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัม และน้ำส้มสูตรเข้มข้นนะคะ สี่สิบห้า กรัมค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ น้องฟางจึงยังไม่เปิดแก๊สนะคะ จากนั้นก็นำแป้งกวนไส้ สิบห้า กรัม เทลงไปเลย จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งกวนไส้ของเราจะละลายเลยนะคะ ถ้าไม่มีแป้งกวนไส้สามารถใช้แป้งข้าวโพดแทนได้นะคะ ตัวซอสส้มจะมีความสีเหลืองอยู่นะคะ น้องฟางจะแต่งสีเล็กน้อยโดยการหยอดสีแดงลงไปสักหนึ่งหยดนะคะ จากนั้นก็คนๆๆๆๆให้เข้ากันก่อนค่ะ นี่ค่ะสีก็จะสดใสมากขึ้นแล้วนะคะ จากนั้นก็เปิดแก๊สใช้ไฟอ่อนนะคะ คนส่วนผสมไปเรื่อยๆนะคะ เน้นนะคะต้องคนส่วนผสมไปเรื่อยๆนะคะ ไม่งั้นแป้งจะไหม้ตรงก้นแน่นอนค่ะ พอเราคนส่วนผสมของซอสส้มมาเรื่อยๆ จนรู้สึกว่าเริ่มหนืดและข้นแบบนี้แล้วนะคะ แปลว่าเริ่มใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะปิดแก๊สแล้วก็นำเนย สิบ กรัมผสมลงไปเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าเนยของเราจะละลายเลยนะ พอเนยของเราละลายนะคะ ซอสส้มของเราก็จะเงาวับแบบนี้เลยจ้า แล้วก็จะนำไปเทบนแป้งเค้กแบบร้อนๆแบบนี้เลยนะคะ เราจะไม่พักให้เย็นนะ แนะนำนะคะให้เทซอสลงไปตอนอุ่นๆเลยนะคะ ถ้าซอสของเราเย็นแล้วแล้วเราเทลงไปนะคะ ตัวแบบตัวซอสมันจะหน้าไม่เนียนนะคะ พอจะเข้าใจนะคะ นี่แล้วก็เทลงไปแล้วก็เกลี่ยๆเล็กน้อยให้ทั่วถ้วยนะคะ เรียบร้อยแล้ว ตาดามเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็พักให้เซ็ตตัวประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตกแต่งด้วยส้มเชื่อมนะคะ เพื่อความแบบน่ารักกระปุกกระปิกนะคะ นี่ จากนั้นก็ปิดฝาเลย ติดสติกเกอร์ด้วยความน่ารักกระปุกกระปิกเล็กน้อยนะคะ ว้า เรียบร้อยแล้วค่ะ เค้กส้มหน้านิ่มพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สูตรนี้ง่ายๆเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตามแบบง่ายๆ หรือว่าสามารถทำตามแล้วนำไปขายได้เลยนะคะเนี่ย หากเพื่อนๆทำตามแล้วอยากส่งการบ้านนะคะ เพื่อนๆก็สามารถส่งไปที่แฟนเพจได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟางด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบาย